นักเรียนครับดูโจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์สวยงามมากตัดภาพมาที่โจทย์ข้อนี้เป็นเค้กวันเกิดค่ะ เค้กชิ้นหนึ่งฮะ ตัดแบ่งออกมาจากเค้กวงกลม เค้กวงกลมที่มีรัศมีค่ะรัศมีเท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตรนี่คือตัว R ค่ะ R เท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตรคือ ซี เอ็ม นี่คือรัศมีตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดมุมที่จุดศูนย์กลาง หกสิบ องศาเรียนนะที่จุดศูนย์กลางปกติมุมที่จุดศูนย์กลางทั้งหมดคือ สามร้อยหกสิบ องศาแต่นี้ตัดมาแค่เท่าไหร่ครับ หกสิบ องศาตามนี้ เค้กหนาห้าเซนติเมตรคำว่าเค้กหนาก็เป็นความสูงของทรงกระบอกฮะ H เท่ากับห้าเซนติเมตรนะครับ H เท่ากับห้าเซนติเมตร เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าทรงกระบอกนี้สูง H เนี่ย โอ้ตรงสวยๆมากค่ะ เดี๋ยวนะครับฉันขอตั้งใจเป็นพิเศษซิคลิปเนี้ย อ่ะ ตัว H ผมครับ เท่ากับ ห้าเซนติเมตรครับ เลยนะโจทย์ไม่มีรูปให้ เธอวาดรูปเอง นะครับโจทย์ไม่มีรูปให้วาดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละ เขาถามหาว่าจงหาว่าเค้กที่ตัดออกมามีปริมาตรเท่าไหร่เค้กที่ตัดออกมามีปริมาตรเท่าไหร่เลยนะฮะปกติ ปริมาตรของทรงกระบอกอะเค้กเป็นทรงกระบอก ปกติปริมาตรทรงกระบอกหาได้จากพื้นที่ ฐาน คูณเลยครับคูณสูงนี่คือปกติทั่วไป ใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้พิเศษนักเรียนนะถ้าเกิดฉันถามหาปริมาตรเค้กทั้งหมดเธอต้องหาได้จากพื้นที่ฐานคูณเลยครับสูง แต่ตัวนี้เราเอามาแค่ เราไม่ได้เอามาทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาฮะตัดมาแค่เท่าไหร่เองหกสิบเพราะฉะนั้นตามรูปนี้ปริมาตรก็จะหาได้จากหกสิบครับ ต้องหารด้วยทั้งหมดกี่องศาครับ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมฮะศูนย์ตัดศูนย์ค่ะหกตัดหกครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่โจทย์ข้อนี้ V จะเท่ากับหนึ่งส่วนหกครับ พื้นที่ฐาน ฐานเป็นรูปอะไรทรงกระบอกฐานเป็นรูปวงกลมพื้นที่วงกลมหาได้จากพาย r ยกกำลังสอง สูงก็คือตัว h นี่นะฮะแทนค่าไปครับแทนค่าไปก็เป็นหนึ่งส่วนหก เลยนะมันอยู่ที่เธอแทนค่า ถ้าเธอแทนพายด้วย ยี่สิบสองส่วน เจ็ด และ r ของเธอตามโจทย์บอกคือ สิบจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองและ h ก็คือห้าเซนเนี่ย คิดเลขออกมาสับเศษนักเรียนนะฮะปริมาตรตรงนี้จะเท่ากับ สองร้อย แปดสิบแปด จุด เจ็ดห้า ปริมาตรสามมิติฮะหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร answer ค่ะ แต่ ถ้าเธอแทนตัวพายฮะ ถ้าเธอแทนพายด้วย ถ้าค่ะถ้าเธอแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ โจทย์ข้อนี้ปริมาตรออกมาจะได้เป็น สองร้อยแปดสิบแปด จุดโอ้โหสี่แปด นะฮะสี่แปดเจ็ดห้าค่ะ นะฮะแล้วแต่ที่แทนพาย ถ้าแทนพายยี่สิบสองจุดเจ็ดเธอจะได้ปริมาตร สองร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ปริมาตรคำนวณออกมาเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะตัวพายเนี่ยเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปดจุดสี่แปดเจ็ดห้า แต่ถ้าเกิดเขาบอกให้ตอบทศนิยมสองตำแหน่งฟังให้ดีนะฮะ ถ้าแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ไม่มีปัญหาเออถ้าแทนพายด้วยยี่สิบสองจุดเจ็ดไม่มีปัญหาลงตัวเป๊ะ แต่ถ้าเกิดแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ อย่างเนี้ยนะปริมาตรเป็น สองแปดแปดจุดสี่แปดเจ็ดห้า แต่เขาให้ตอบทศนิยมสองตำแหน่ง เธอต้องตอบเป็น สองแปดแปด จุด จุดแล้วฮะสี่ เก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะปริมาตรหน่วยจะเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์ครับ อันนี้ลูกบาศก์เซนติเมตรโอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวผมตัดภาพไปดูหน้าผมนิดนึง แป๊บนะคะ โอ้สวยงามค่ะ สวยงามตามท้อง